ผมมาแบบว่าเออแจ้งความครับผมผมผมแบบว่าโดนโดนแบบว่าเจ้านายใช้อิทธิพลเถื่อนอิทธิพลนอกกฎหมาย มาทำลายมาทำลายศักดิ์ศรีเหยียบย่ำเหยียบย่ำความเป็นลูกผู้ชายของผม ด้วยการที่แบบว่าฉี่ใส่หน้าผม โดยที่ผมไม่สามารถตอบโต้อะไรก็ได้ และก็ไม่สามารถแจ้งความอะไรก็ได้ เนื่องจากผมไม่มีหลักฐานว่า คนวิ่งซื้อของสมมุติว่าลูกค้าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเขาเอออาร์มอาร์มพี่อยากได้นี่นั่น ผมก็มีหน้าที่ขับรถไปซื้อแล้วก็ไปส่งให้เขาที่บ้าน เหมือนพวกไลน์แมนเหมือนพวกแบบว่าแพนด้าครับผม ก็เป็นแบบว่าคนที่เขาจ้างมาทำงานนี่แหละ
เขาจ้างมาอ่า
ครับผมจ้างเป็นรายครั้ง แต่คือถามว่าผมทำงานอยู่กับคนที่กระทำผมเนี่ย มาสี่ปีแล้ว ก็คือเข้านอกออกในบ้านเขาได้ตลอดกินข้าวบ้านเขา อะไรอย่างเงี้ยครับผมเหตุการณ์มันก็ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆบน เฟซบุ๊ก แต่แต่คือว่าเรื่องมันมาหนักเอาวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เมษา ช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งผมกำลังจะขับรถกลับเข้าบ้าน
ครับ
ทีเนี้ย ทีเนี้ยตรงหน้าทางเข้าบ้านผมอะผมเจอรถต้องสงสัยคันหนึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ผมก็แบบ คิดแต่ว่า ผมก็ไปกังวลน่ะ ใครมาทำอะไรเปล่าวะผมก็เลยวน วนประมาณสามรอบ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปวนดู
ขี่มอเตอร์ไซค์แบบวน วนเล่นแถวๆนั้นสามรอบ
อืม
และทีนี้พอผมวนเสร็จปั๊บก็มีโทรศัพท์เข้ามา มีโทรศัพท์เข้ามาข่มขู่ว่า
โทรศัพท์จากใครอ่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์จากคนที่อยู่ในรถคันนั้นแหละ
เออ เขาเห็นเราเขาเห็นเรา
ก็คือ ก็เขาเห็นเราแล้วเขาเลยโทรมา
เออ
โทรมาบอกว่า ให้ผมไปขอโทษ คนที่ผมทะเลาะด้วย
อืม
ผมก็เลยอ่ะแล้วก็เวลาเที่ยงเอ่อเวลาห้าห้าทุ่มครึ่ง
อืม
ผมก็ได้ติดต่อทางกับคนคู่กรณีผมคือเจ้านายผม
อืม
ผมบอกว่าผมจะไปขอโทษได้ไหม ผมไปขอโทษนะอ่ะผมก็ไปหาเขาที่บ้านมีเรื่องเข้าใจผิดกันบน เฟซบุ๊ก
เออ
เขาคิดว่าผมว่าเขาเขาคิดว่าผมเหน็บแนมเขา แต่จริงๆไม่ใช่เลย
เออ
เขาเข้าใจผิดแต่เขาไม่ฟังคำอธิบาย
เออ
เพราะว่าด้วยด้วยนิสัยผมเจ้านายอย่างนี้เป็นคนเอาแต่ใจมากๆไม่ฟังเหตุผลอะไรคือเหตุผลกูเป็นใหญ่ที่สุด
อืม ครับ
ครับนี่คือเหตุผลของเขา ผมก็ในเมื่อเขาไม่ฟังผมก็ จะแก้ไขอะไรได้อะเขาเขาเขาเชื่ออย่างเงี้ย
อืม
เขาหาว่าผมแบบไปดูถูกไปแบบปากดี เขาหาผมปากดีว่า ไปตอบโต้เขาอะไรมาเนี่ยเขาถึงโกรธและและคือ ผมทำงานเขามาสี่ปีผม ผมก็เป็นลูกน้องแบบคนหนึ่งที่ที่โอเคอะ เอายังไงวางตัวแบบลูกน้องอะเนาะแต่วันหนึ่งเขาด่าผมมาแล้วผมด่ากลับอะ
อืม
เขาอาจจะโกรธตรงนี้ก็ได้ที่จู่ๆผมไม่เคยด่าเขาเลยจู่ๆก็ด่าเขากลับแต่เขาด่าผมก่อน
ด่าในเฟซหรือด่า
ด่าโทรศัพท์กันเลย
อ๋อโทรโทรโทร
ใช้ ใช้คำพูดค่อนข้างรุนแรงอ่ะไอ้อีกูมืออย่างเงี้ยมีแน่นอนแต่ทำงานสี่ปีผมไม่เคยพูดอย่างนี้นะแต่วันนั้นคือความนับถือที่ที่เรามีอ่ะมันหมดแล้ว นะครับผมผมเลยไปหาที่บ้าน
ก็แตกหักพูดง่ายก็แตกหักกับเขาเออเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก็แตกหักกันเลย และเขาก็เลยส่งคนมาแบบคอยสะกดรอยตามผม
อืม
จนผมรู้จนผมรู้ผมก็โทรไปหวังว่าอยากจะเคลียร์ปัญหาให้จบอยากกลับมาทำงานตามเดิม
อืม
อยากมีชีวิตเหมือนเดิมก็คือเจอรถมาดักอยู่ แล้วเราก็ไปเจแล้วก็ไปเจรจา ห้าห้าห้าทุ่มครึ่งเจรจาเที่ยงคืน
ในรถเป็นใคร
อ่าในรถจะเป็นแบบว่าคนที่เขาจ้างมา
กี่คนกี่คน
มีผู้ชายสองคน คนหนึ่งชื่อออสที่ผมรู้ว่าชื่อออส
อืม
อีกคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าใครเขา
แล้ว
แล้วก็โทร
โทรมาโทรมาข่มขู่
โทรเข้า โทรเข้ามือถือเรา
โทรเข้ามือถือเรา
ซึ่งเขาได้เบอร์มาจาก
Pensiri
เจ้านายเจ้านาย
เจ้านายเราเขาได้จากเจ้านายเราอยู่แล้ว
โทรเข้ามาแล้วก็บอกบอก
แล้วก็คือโทรมาแบบโทรมาแบบว่าข่มขู่มึงอยากตายใช่ไหมมึงไปหือเขามึงอยากตายใช่ไหมมึงไม่อยากอยู่แล้วใช่ไหม มึงไปขอโทษเขาซะแล้วผมก็ไปหาเขาที่บ้าน เขาอยู่ด้วยกันกับคนที่ขับรถคันนั้นอ่ะผู้ชายสองคน
เออ
เข้าไป
แล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่ง ถือถือโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปผมไว้
อันนี้เล่าช่วงตอนที่คุย
อืม
ผม
กับเจ้านายอ่ะ
อ่ะช่วงนี้ก็ผมเข้าไปบ้านเจ้านายตอนเที่ยงคืนเที่ยงคืนวันที่สามสิบ
อืม
เที่ยงคืนสามสิบเขาสั่งให้ผมนอน
นอนหงายหรือนอนคว่ำ
นอนนอนหงายอย่างนี้เลย
อ่านอนหงาย
แล้วเขาผมก็นอนหงายแล้วเขาก็มายืนข้างผม โดยใส่ชุดนอนชุดนอนอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็ฉี่ใส่หน้าผม
นอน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 ลองนอนนอนพื้นให้ดูหน่อยได้นอนทางไหนยังไง
นี่ครับ
เราเรานอนไหน
นอนอย่างนี้เลย
นอนอย่างนี้แล้วก็เขา
แล้วเขาก็เขาก็เดินค่อม
เขาคว่ำมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่อมอย่างนี้เลยขาทางเนี่ย
คว่ำ เอาหน้ามาหาเรา
อ่ะค่อมอย่างเงี้ยยืนยืนค่อมผมอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ฉี่ใส่หน้าผม
ฉี่หน้าเราเลย อ๋อตอนนั้นเขาไม่ได้ใส่กางเกงในนะ
ผมก็
ไม่รู้ปิดตาปิดหน้า
ผมก็ไม่ได้ไปเห็น
อ่าอ่าโอเค อ่าโอเค หลังจากอาทิตย์แล้วแล้วเขามีการทำร้ายเราไหม
ไม่มีเขาก็ด่าว่าผมก็เรื่อง ไม่ได้ฟังเพราะตอนนั้นผมรู้สึกชามากแบบตกใจอะ
ตกใจได้ทำอย่างนี้
ว่าคนที่เรานับถือเป็นเจ้านาย
อืม
ผมช็อกอะคนที่เราเคยนับถือทำไมทำกับเราอย่างนี้
อ่าอ่า หลังจากฉี่เสร็จแล้วแล้วไงต่อ
เขาก็กลับไปซะแล้วก็บอกว่า ท้าผมไปแจ้งความ
อืม
เผื่อมึงตาย
อืม
จะได้รู้ว่าใครทำ
อืม
มึงรู้ไหมไอ้ใครทำอะไรไม่มีใครเขาเอามึงหรอก แม่มึงยังไม่เอามึงเลยเขาพูด
ท้องที่ไหมมีไหม
ส่วนตัวผมตอนนั้นผมอยากจะจบปัญหา
ได้แจ้งยัง อ๋อ
อยากจะจบปัญหา
ไม่อยากมีเรื่องต่อ
ด้วยความสงบสุข
ไม่อยากมีเรื่องต่อ
แต่ แต่นี่คือ status ที่เขาโพสต์
อืม
วันที่สัวันที่สามสิบเอ็ดต่อมา
โพส
โพสต์ประจานว่าเขาได้ฉี่ใส่หน้าผม
ดูถูก
ดูเครือประกาศให้คนรู้อะ
ลงเฟซบุ๊ก
ว่า
ว่ากูได้ฉี่ใส่หน้ามึงนะ
อืม
ผมตอนแรกที่ไม่แจ้งความเพราะว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นความลับ
อืมอืมอืม
ไม่อยากให้ใครรับรู้
อืม
แต่ในเมื่อ เขาทำให้สาธารณชนรับรู้ ผมก็เลยต้องแจ้งความและเขาบอกเลยว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้ ตำรวจสระบุรี กูซื้อหมดแล้ว อยากกลับมีชีวิตกลับมาทำงานเหมือนเดิม อยากไม่อยากระแวงไม่อยากต้องคอยระแวงว่าจะมีใครมาตามไหมตอนนี้ก็คือหลังจากที่ไปเกิดเรื่องงานไม่มีเข้ามาเลย จากที่แบบว่าปกติคือรอโทรศัพท์เข้าเพื่อเขาให้เขาเรียกใช้
อืมอืม
ผมก็ไม่มีงานเข้ามาเลย ก็กำลังจะหางานประจำทำครับผม ผมตัวคนเดียวพี่ ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเนาะ แค่แค่แค่คุณผู้ชายคนเดียวไม่ได้มีแบบครอบครัวหนุนหลังอะเนาะ ไม่ได้มีเงินทองที่จะไปจ้างคนมาแบบ เหมือนเขาอะเขาใช้เงินจ้างคนโน้นคนนี้มามาติดตามผมผมไม่มี ผมไม่มีเส้นสายเลยพ่อแม่ผมก็ไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองอะไรพ่อเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ใช่ไหมเป็นข้าราชการผมมีอะไรอ่ะอาจจะใช่ครับผม เพราะว่าส่วนตัวเคยเจอกับคนคนนี้ครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ยี่สิบ แต่เป็นอีกกรณีหนึ่ง เขาจะทำให้ผมไม่มีที่ยืนเลยสระบุรี คือแบบคนคนเหมือนกันอะพี่ เขามีอภิสิทธิ์มาจากไหน เขามีอะไรอยู่เบื้องหลัง ผมก็ไม่รู้ ผมอยากได้ความสงบคืนมาครับผมช่วยผมด้วยครับนอนกับพื้นแล้วก็ยืนค่อม
แล้วก็คว่ำยืนคว่ำ
แล้วก็ฉี่ใส่หน้าผมเลย
ถกกระโปรง
จบ
ถลกกระโปรง
ชุดนอน
นี่นี่คือเปรียบเปรียบได้นะว่าเป็นคำสารภาพ
ชุดนอน อืม
จากมือของเขาเองเก็บไว้เป็นหลักฐานเพราะคลิปคลิปคลิปที่ผมโดนกระทำที่พูดมาทั้งหมดอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเขาเนี่ยคือหลักฐานนะครับเขาพิมพ์เองทุกตัวอักษรว่าเขาเป็นคนกระทำผมจริง
แล้ว
แต่ก็อย่างว่าหลักฐานแค่นี้มันใช้ในชั้นศาลอะไรไม่ได้
อืม
ครับครับผมมันต้องเป็นภาพเหตุการณ์ผมเข้าใจแหละอยากได้ความยุติธรรมอยากได้ความเป็นธรรม พูดถึงพฤติกรรมก้าวร้าวของเขา พฤติกรรมของเขาที่แบบว่า กูอยากทำใครกูก็ทำ กูมันกูหมั่นไส้ใครกูก็เอาเงินไปจ้างไปจ้างคนมาล้อมมาล้อมรถผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ย จ้างผู้ชายสิบกว่าคนมารุมล้อมเขา เขาก็ยอมเขาก็ยอมลงมาจากรถนะ แล้วก็สั่งให้เขาอ่ะกราบเท้า
อืม
พอผู้หญิงคนนั้นเขายอมนะ
อืม
เขาทำยังไงรู้ไหม เขาตีในเหยียบหัวผู้หญิงคนนั้น
อืม
แล้วก็เตะเข้าที่โกกหูเขาอีก
ผู้หญิง
นี่คือ คำข่มขู่ คำข่มขู่ที่มีให้ผู้หญิงที่กำลังให้ปากคำอยู่ เขาจ้างวานผมเป็นคนไปจัดการสั่งพวงหรีดพวงนี้ ครับและเอาไปโยนที่หน้าบ้านของ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ ถูกบังคับให้กราบเท้า ในรูปนี้เป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆอ่าความผิดของผมที่เขาบอกคือผมปากดีใส่เขา
เราผิดอะไรที่ที่เขาถึง
ผมตอบโต้เขา ปกติผมก็จะไม่เคยตอบโต้คนเป็นเจ้านายใช่ไหม
อ่า
คนเป็นลูกน้องก็ไม่ควรตอบโต้เจ้านาย แต่วันนั้นวันแต่วันนั้นที่ทะเลาะกันบน เฟซบุ๊ก อ่ะ ผมหมดความนับถือผมโพสต์ขายของ
อ๋อ
โพสต์ขายของเป็นกระเป๋า
ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของเรา
เป็นในพื้นที่ส่วนของเราเราโพสต์ขายกระเป๋าสามใบ อ่าเราโพสต์ให้เครดิตตัวเองว่าคนจริงไม่พูดเยอะ
อืม
สามใบเก้าหมื่น ขอบคุณครับ
กระเป๋าแบรนด์เนม
กระเป๋าแบรนด์เนมกระเป๋ากุชชี่
อ๋อกุชชี่
และหาว่าด้วยความที่เขาเป็นเจ้านายผมผมก็ให้สิทธิ์ของเขาในการที่ว่าได้รับรู้
ทำไม อืมอืม
ว่ามีของอย่างนี้หลุดมานะ
อ่า
หวังดีอ่ะหวังดีอ่ะหวังดีกับเจ้านายตัวเองอ่ะ เขาก็แบบมัน
อยากให้เจ้านายซื้อใช่ไหมน่ะ
อยากให้เจ้านายซื้อก่อนเพราะมันเป็นของดีๆราคาแค่เนี้ย
ถูก
อ่ะเราหวังดีแต่เขาก็แบบแพงไป แพงไปแปดหมื่นไม่ไหว ผมก็เลยงั้นพี่เสนอราคามา เขาก็ไม่ตอบผมก็เอาไปขายคนอื่นต่อ
อืม
เขาก็เลยคิดว่าผมอะไปว่าเขา
หยามหยามเขา
เหมือนหยามเขาอะแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยคือพยายามได้เข้าปากอะ
อ๋อ
คือแบบประมาณว่าเขาโกรธที่ผมปากดีใช่ไหม
อ๋อ
เขาเหมือนอยากจะฉี่ใส่ปากอะแต่ผมผมปิดอะผมไม่ได้อ้าปาก
เขาต้องการสั่งสอนเรา
เหมือนจะหยามศักดิ์ศรีของเราสั่งสอนเราเงี้ยว่ามึงอย่าได้มาเหิมเกิมด่ากูนะ
อืม
อะไรมาเนี้ย คนคนเราเกิดเป็นคนแบบศักดิ์ศรีเท่ากันอะแต่ทำไมต้องมาทำกันแบบนี้เพียงเพราะเขามีเงิน เพียงเพราะเขามีอำนาจเพราะความเป็นมนุษย์เหยียดหยามแบบว่า
เห็นคนไม่ใช่คนเหรอ
เหมือนเหมือนมองคนไม่ใช่คนอ่ะพี่มองคนที่เป็นลูกน้องบอกว่ามึงคนละชั้นกับกูทั้งที่เราเป็นคนเหมือนกัน
อืม
คนทำมาหากินเหมือนกันอยากได้เงินก็ทำงานเอาเหงื่อเขาแลกคนอย่างนี้แหละครับที่แบบว่าจะได้รับอภิสิทธิ์ลอยนวลได้ทุกทุกครั้ง
ฝากขอความเป็น
ผมจึงต้องออกมาขอความเป็นธรรมกับกองปราบ ซึ่งว่าผมเชื่อว่ามีความยุติธรรมให้กับผมได้ ช็อกช็อกครับช็อก ช็อกที่ว่ามีมนุษย์คนหนึ่งทำกับมนุษย์คนหนึ่ง แบบนี้มันไม่สมไม่มีใครสมควรโดนกระทำแบบนี้ ครับต่อให้เขาทำทำความผิดมากแค่ไหนก็ตามทีอะ ผมไม่เคยโกงเงินเขาผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงิน กับกับเขาเลยทำงานด้วยความซื่อสัตย์มาตลอดแค่ขับพูดพูดไม่เข้าหูทีเดียวแค่นั้นน่ะ
อ๋อ
กับต้องแบบว่ามาโดนกระทำแบบนี้คือเขามองมนุษย์ มนุษย์ด้วยกันแบบไหน
กับเรา
สติสัมปชัญญะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจะเป็นแอลกอฮอล์หรือไม่มีครับ
แล้วเขาไม่อายลูกน้องที่อยู่รอบๆ
ไม่เลยครับก็เสื้อเสื้อผมทั้งตัวเปียกครับ
อาย
ยืนยืนเลยครับ
ยืนยืนเลย
ก็คือถามว่าที่เหตุผลที่เหตุผลแบบอ่ะคนอาจจะพูดว่าก็มึงสมยอมนอนเองอ่ะมึงจะมาโทษใคร
ยืน เอ่อ
แต่ถามว่าโอเคที่ผมยอมนอนผมคิดว่าผมน่าจะโดนเหยียบผมน่าจะโดนเหยียบหน้าหรืออาจจะกระทืบผมผมก็ยอมเพราะผมต้องการให้เรื่องมันจบ
เอา อืม
ลูกผู้ชายจริงถ้ารู้ว่าจะโดนเยี่ยวใส่หน้าเนี่ย ไม่มีใครยอมหรอกครับสู้ใจขาดแหละครับนี่ผมไม่รู้ว่าจะโดนแบบนี้
อืม
ถ้าถ้ารู้ว่าใครใครใคร ใครใครใครจะยอมโดนแบบนี้ถามหน่อย จิตใจคุณทำด้วยอะไร
จะถามเขา
หัวใจของคุณมันทำด้วยอะไรวะ
อืม
ถึงไม่มีความแบบ ไม่มีความแบบว่าเมตตากรุณาต่อคนที่เคยเป็นลูกน้องอย่างผมเลย
อืม
ครับ
แจ้งความอะค่ะ ก็คือได้ได้ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็คือเรื่องเรื่องเรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้แบบไม่ได้คืบหน้าเท่าไหร่ ก็เลยมาแจ้งที่กองปราบก็คือ
เกิดเหตุอะไรเราถึงได้มาแจ้งที่กองปราบเพิ่ม
ก็คือโดนทำร้ายร่างกายโดน
ทำร้ายตั้งแต่เมื่อวันที่
เอ่อวันที่สิบแปดเมษาค่ะ ประมาณสองทุ่มครึ่ง
โทรศัพท์เรา
อ๋อเจ้านายเก่าค่ะ
อ๋ออดีตอดีตเป็นเป็นเคยเป็นเจ้านายเรา
เป็นเจ้านายเก่าค่ะใช่
แล้วก็เป็นเพื่อนเรา
ค่ะ ก็เป็นเพื่อนด้วย เป็นเคยเป็นเจ้านายเก่าด้วยค่ะสาเหตุเอ่อส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องหนี้สินด้วย
เออ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะอาจจะมีการโมโหกันอะไรกันเกี่ยวกับการพูดการคุยกันอะไรอย่างนี้ของคนที่แบบคุยกันปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแน่นอน
ครับ
ค่ะ แต่วันนั้นที่เหตุเกิดขึ้นก็ ก็ค่อนข้างตกใจ เพราะว่าเราไปซื้อกับข้าวที่ตลาดปกติเลย ก็คือไปกับเพื่อนด้วยอีกสองคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ระวังตัวหรืออะไร เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ ก็พอเดินซื้อของซื้อกับข้าวเสร็จสักพักนึงก็จะกลับกันไงคะ ก็เลยเลี้ยวเข้าซอย เลี้ยวเข้าซอยเพื่อที่จะไปกลับรถ เสร็จปุ๊บก็มีรถอะมาจอดขวางไว้เหมือนไม่ให้ออกจากซอยอะค่ะ
อืม
เออ นั่นแหละ แล้วก็เขาก็
เขามากันกี่คน
เขามากันเยอะมากเลยค่ะ มีผู้ชายมาด้วยน่าจะประมาณสิบกว่าคนได้
เออ
ค่ะ แล้วก็มีเขาเป็นผู้หญิงใช่
เราคนเดียว
หนู หนูคนนึงแล้วก็เพื่อนหนูอีกสองคน ซึ่งเพื่อนอะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เขาก็เรียกให้หนูลงรถไป หนูก็ไม่ไม่ลงเนาะ เพราะว่าคนมันก็เยอะ เราก็กลัวอันตรายที่มันจะเกิดกับตัวเราเองอะ เราก็ไม่ลง แต่เสร็จปุ๊บ อ่ะเขาก็ หนูก็เลยเปิดกระจก เหมือนจะคุยจะเจรจา เขาก็เอาโทรศัพท์อะมาฟาดที่ที่หน้าหนูบริเวณใช่
โทรศัพท์เรา
โทรศัพท์เขา
โทรศัพท์เขาเอาไปตบเข้ามาที่หน้าเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่า อ่ะ ถ้าสมมติว่าหนูลงไป เขาบอกให้หนูอะลงไปกราบเท้าเขา เออ หนูก็เลยบอกว่าถ้าไปกราบเท้าอ่ะ แล้วจบไหมอ่ะเขา
อืม
เขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าจบ หนูก็เลยคือเหมือนหมายถึงจบอะจบอะคือคือยุติทุกสิ่งอย่างเราจะไม่ได้ยุ่งกันแล้วนะ คือเหมือนเราก็ต้องต่างคนต่างทำมาหากินอะอ่ะ
เออเราต้องการจะเคลียร์ให้จบเรื่องไปเลย
ใช่ค่ะใช่ อ่ะ หนูก็ลงไปกราบเท้าเขา พอหนูลงไปกราบเท้า
เขา อ๋อ
อ่ะเขาก็ ก็คือมีมีคนอัดคลิปไว้ด้วยอะไรไว้ด้วยอะค่ะเออ
อืม
นี่มีรูป
อันนี้เป็นภาพภาพเรา
เป็นเป็นภาพที่หนูเก็บมาได้ใช่ค่ะ
ภาพเรากับ เอ่อ กับอดีตเจ้านายเรา
ใช่ค่ะ อันนี้ภาพที่หนูลงรถไป
ลงไปแล้วเราก็
หนูก็จะไปกราบเท้าเขาอะค่ะ
เออ ใครถ่ายไว้ให้นะใครถ่ายไว้
อันนี้มีผู้หวังดีส่งมาให้อะค่ะ
อ๋อ
เท้าแล้วเขาก็เหยียบที่หลังหนู แล้วก็เตะเข้ากกหูหนู
อืม
ค่ะ หลังจากนั้นก็คือก็แยกอะหนูก็ขึ้นรถ
อ่าแล้วคนอื่นคนอื่นอีกสิบ
ในรูปไม่มีเพราะเหมือนแบบห้อม ล้อมไว้อะค่ะ
เออ
แล้วก็อันนี้ก็หลักฐานเพิ่มเติมก็มีการส่งพวงหรีดไปที่บ้าน
เออ
ก่อนหน้านั้นอะมีไปที่บ้านแม่ไปอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเจรจาเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นหนี้เขาค่ะเอ่อยอดตอนนั้นนะห้าหมื่นสอง
ตอนนี้ใช้ไปหมดยัง
ตอนนี้เหลือสองหมื่นเก้าค่ะ ที่ไปบ้านแม่เนี่ยไปทวงหนี้แต่ไอเหตุผลที่ว่ามาทำร้ายร่างกายอันเนี้ยหนูอะไม่รู้เหตุผลเลยจริงๆ
เออ ไม่รู้จะมาจากใคร
คือ เราก็ยังโดนมีโดนข่มขู่อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยู่
เขาก็ยังโพสต์ประจานอยู่
ยากก็ยังมีโพสต์ประจานอยู่บ้าง เราก็อยู่ในสังคมยากอะค่ะ เพราะเราทำงานด้วยเนาะที่ดำเนินคดีหรืออะไรที่มันช่วย เป็นผลประโยชน์กับตัวหนูมากขึ้นนะคะที่ก็รับแจ้งความอะค่ะปกติ
ลงประจำวันไว้
ลงไว้ปกติค่ะ